ตลอดเดอ้อแล้วเมื่อนี้จะมาแจ้งงานเนาะงานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บ้านไปเสาเย็นกับเดอ้อเงิอนเดือนกันขึ้นในจางไฮเมืองหาเนาะบวรเหตุงานนี้แม่อยู่เรียบด่วนหรือว่าอยู่ลาดเข่าลอยเน่งที่ผ่านในจางมีกันอยู่สองคนมีม้าสองตัวเนาะเขอาง,งานแปดโมงศูนย์ศูนย์เหลืองานสิบแปดโมงศูนย์ศูนย์หน้าที่ส่วนนางานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านอยู่ประจำเนาะก็คือเงินเดือน,นเมือนสองบวชเหตุงานนี้แม่อยู่ปากเกด ที่บ้านในจังมีกันอยู่หาคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะมีวันหยุดไพรซีเมอร์บุญยุดแม่นไนโอที่วันละหาล่อยส่วนงานที่สามจะเป็นงานแม่บ้านไปเนสาวเย็นกับเงินเดือนหมื่นสองบวชเหตุงานที่เป็นอยู่พาร์ล์เก่าเนาะที่บา้านในจังมีกันอยู่หาคนมีม้าหนึ่งตัวเพราะคนที่หักมา้าเพราะคนถือวบญญาณม้าเด้อส่วนงานที่สี่จะเป็นแม่บ้านโรงแรมอยู่อโศกเนาะเงินเดือนหมื่นห้านที่เหตุงานเป็นโรงแรมต้องการอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปเนาะเพราะคนที่เคยมีประสบการณ์หนึ่งถึงสองปีเนาะ ส่วนงานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงื่อนเดือนเหมือนสีเทเหมือนหาบอลเท็งานนี่แมนอยู่ดอนธานีมีในจางสีคนมีแมวหนึ่งตัวเด็กของคนที่ไปอยู่ดอนกันในจางได้งานที่หกจะเป็นงานแม่บ้านไปสาเย็นกลับเงือนเดือนเหมือนหาบอลเึงงานนี่แมนอยู่รับอินท่ามีในจางสองคนนาะเขางานแปดมงชุนชุนหรืองานสิบเจนมงชุนชุนหน้าทีส่วนงานที่เจ็ดจะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องไปกับมน้องเงื่อนเดือนหาบอลเห็จงานนี่แมนอยู่ปเวศอันนี้มีในจางหกคนมีม้าหนึ่งตัว เข่าง,งาน8ปดมงซุ้ซุซ้งเลยงานสิบแปดมงซุ้ซุนซ้น,น,นาทีเดอ้อส่วนงานสุดท้ายงานที่8จะเป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนเมินหาบอลเห็ดงานนี่แมนอยู่ไรย่องเนาะ <c oughs> อยู่ไรย่องมีในจางอยู่สองคนบอกมีสัตว์เลี้ยงเดอ้อสําหรับใครที่อยากได้งานแถวใดที่ข่อยอ่านไปนี่ยก็เขามาบอกใบสมัครใจเลยเนาะ จะมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเขาหับทรงทุกทีค่ะคุณได้สนใจเท่าไรมาสมัครกันไวใดหรือใครเคยมาสมัครแล้วก็แจกงนะคะตัวของเขามาใดเด้เเอเขาเปิดให้บริการถูกมือเนาตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงวันรนงเด้อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเด้อทุกคนสบายดี